สวัสดีครับ หากจะเอ่ยถึงการเลือกตั้งในบ้านของเรานั้นนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นข่าวในเชิงลบ เช่นการซื้อเสียงขายสิทธิ์เป็นต้นนะครับ แต่จะมีสักกี่คนครับที่ทราบว่ายังมีตำบลเล็กๆอยู่ตำบลหนึ่งนะครับ ที่เขามีวิธีการเลือกตั้งกำนันแบบง่ายๆ นั่นก็คือตำบลปินอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ ที่เขาจะจัดตั้งวงเสวนาขึ้น แล้วก็พูดคุยเพื่อที่จะเลือกกำนันขึ้นมา ก่อนที่จะมีวิธีการแต่งตั้งแบบเป็นทางการที่อำเภออีกครั้งหนึ่งครับ
เข้าป่าเขาเดินไปกับลูกกับเมียไปหมดไปไปพวกเรามาเข้าบ้านมาละ
หาตัวบ่ปะ
หาตัวพระ ถ้าว่าถ้าแบบเสียงรับร้องนี่ผมก็จะฝากกำนันรับร้องเนี่ยคนเดียว นั่นแหละ ถ้าบอกคนมันนัก
หอประชุมอำเภอนี่นะ
ไปส่งเตรียมเวลา
เออชุมชน
สองห้าพัน
เออเขาจะมาครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับกำนันมูลและก็ผู้ใหญ่บ้านที่เป็นตัวแทนของตำบลบ้านปินนะครับกำนันครับเป็นกำนันมากี่ปีละ
สองปี
สองปี แล้วก็เข้าใจว่าเป็นวาระแรกด้วย
วาระแรก
วาระแรกเลยเออซึ่งก็แสดงว่า เอ่อมีการจัดเสวนาเพื่อที่จะเลือกกำนันเนี่ยก็เมื่อไม่นานนี้เอง
ครับประมาณ ปีห้าสามห้าสี่
ฮะ
ห้าสามครับ
ห้าสามห้าสาม
วันที่สิบ
ฮะเอามาปีห้าสาม
สิบพฤษภาปีห้าสาม
อืมแล้วเวลาเป็นเวลาเป็นกำนันนี่เขามีวาระไหม
วาระ ก็อยู่ครบหกสิบปีครับแต่ว่าถ้าถึงห้าปีจะต้องมีการประเมิน ประเมินผลงาน
อืม
ที่จะอยู่ ตำแหน่งต่อ
ประเมินโดยใครอะฮะโดยผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า
มีนาย
ก็เป็น
โดยนายอำเภอ
นายอำเภอโดยผลงาน
อืม แล้วอยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยอธิบายวิธีการเลือกแบบคร่าวๆว่าเขาเลือกยังไงเวลาเลือกกำนันเนี่ยเขาทำกันยังไง
ผมก็ มาเกิดว่า บ้านปิ้น จะบ่ต้องใจเงิน ที่มาลงเป็นกำนัน ผมจะต้องเรียก ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน มาอู้กัน มาคุยกัน
ครับ มาพูดคุยกันแต่อย่างนั้นผมก็จะถูกไหมว่าการที่จะเป็นกำนันเนี่ยต้องเหมือนกับเสนอขึ้นมาก่อนว่าผมอยากจะเป็น
ครับ ครับครับ
พอผมอยากจะเป็นปุ๊บผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นคนที่เลือกว่าใครที่จะเหมาะสมกับการเป็นกำนันมากที่สุด
ครับ
เอ่อมีผู้ใหญ่บ้านอยู่กี่คนมีอยู่สิบคน
สิบคนครับ
สิบคนแล้วตอนนั้นที่ที่ลงสมัครเป็นกำนันนี่มีกี่มีกี่คน
ยังยังยังมีไฟ ลงเดี๋ยวครับ มาลงมีไฟลง
ไม่มีผู้ใดลงไม่มีใครลง
มีไฟลงมันมีไฟสมัครเลยครับ
มีอยู่คนเดียวมีมีมีอยู่ท่านเดียวมีกำนันอยู่อยู่อยู่ท่านเดียวก็คือกำนัน มูล
เพราะว่าตอนตอนตอนนั้นเราปรึกษาหารือกันอยู่
ในนี้ตอนตอนนั้นยังไม่ได้สมัครเดียว
อ๋อยังไม่ได้สมัครด้วย
เดี๋ยว
ยัง
เอามาปรึกษาหาแล้วล้อมวงกันมาอู้กันคุยกัน
ในวงเสวนากันว่า
ครับ
ใครสมควรที่จะเป็น
ใครจะอยากจะเป็นที่จะพร้อมเป็นกำนัน
ใครพร้อมที่จะเป็น
อื มแล้วข้อดีของการที่ชุมชนนี้เนี่ยใช้วิธีการเลือกกำนันโดยโดยผ่านผู้ใหญ่เนี่ยมันมีข้อดีเหนือวิธีการเลือกตั้งธรรมดายังไงฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นการเลือกตั้งทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยเป็นคนที่เลือกกำนันวิธีนี้นี่มันดีกว่ายังไงฮะ
ส่วนของข้อดีก็ทำให้ชุมชนไม่แตกแยกถ้าให้ชาวบ้าน เลือกกำนันก็จะมี มีพรรคมีพวกจะมี ทำความแตกแยกในชุมชนในหมู่บ้านในตำบล
ครับ
ถ้าให้ผู้ใหญ่บ้านมาคัดเลือกเอง ก็ จัดวงเสวนาอย่างนี้แหละครับ ผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบคนมา ก่อนที่จะไปวันพรุ่งนี้จะไปอำเภอ
ครับ
มีการเลือกกำนัน วันนี้เรามาคุยกันเลย ใครพอจะเป็นกำนันได้ ขึ้นมาเป็น รู้สึกว่าของตำบลบ้านเป็นบ้านปินเนี่ยจะเป็นที่เดียว ในจังหวัดพะเยาก็คงจะเป็นไปได้ โดยการเลือกตั้งกำนัน ไม่มีการ ให้เงิน
ใส่เงิน
แม้แต่บาทเดียว
อืม
นะครับ
คือไม่ได้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเกิดขึ้น
แบบว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าจะมีคนบอกว่าอ้าวถ้าเกิดอย่างนี้ก็แปลว่ากำนันก็ไม่ได้ถูกเลือกมาโดยชาวบ้านแล้วนี่ ผู้ใหญ่จะตอบว่าไง
อันนี้มันเป็นกฎหมาย
มัน กฎหมาย
ครับ
นะครับกฎหมายให้ผู้ใหญ่บ้านในการคัดเลือกกำนันเอง
กฎหมาย
ก็ของกฎหมายก็คงจะคิดแล้วไว้ว่า ชาวบ้านเลือกผู้ใหญ่บ้านขึ้นไป
อืม
ผู้ใหญ่บ้านต้องมีหน้าที่เลือกกำนันโดยกฎหมายใหม่
ก็จะเข้าถึง ก็เรื่องนึงในเรื่องของ ภัยพิบัติหรือภัยธรรมชาติต่างๆนะครับนะ ที่เกิดในพื้นที่นะครับ ถ้าเกิดในพื้นที่เนี่ย พี่น้องเกษตรกรเนี่ย แจ้งผู้หลวงเลยนะครับนะ แจ้งผู้หลวงทันทีเลย ถ้าว่า ปล่อยให้มันเสียหายจนว่า บ่มีซากแล้วมันรายงานให้ผู้หลวงนี่ ผู้หลวงจะไปรายงานเพิ่มรายงานได้แต่เวลากรรมการมาตรวจมันบ่มี นะ
แล้วนอกเหนือจากกฎหมายที่เข้ามาใช้บังคับในส่วนของการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันมีกฎอื่นๆอีกบ้างไหมฮะที่ใช้ควบคุมวิธีการแบบนี้
เนาะ ต่อไปนั่นต้องเร่งด่วนเลย
ก็ถ้าเป็นกฎ กฎของผู้ใหญ่บ้านของชมรมใหญ่บ้านของตำบลบ้านปินก็คือ เป็น กฎในการให้สัญญาซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วก็ต้องเป็นสปิริตของกำนันด้วย ถ้ากำนันทำไม่ได้กำนันต้องลง เราไม่ต้องรอถึงกฎหมายไม่ต้องรอถึง การประเมินจากนายอำเภอ จากหน่วยราชการที่รับผิดชอบ กำนันก็สามารถ จะลงได้โดยผู้นำทั้งตำบล มีสันสันธามติร่วมกัน ว่ากำนันทำไม่ได้ก็ต้องลง
ครับ
คือเราสัญญากันไว้ก่อนแล้ว
ครับ
นะครับก่อนที่กำนันจะขึ้นเป็นกำนัน
และประชาชนล่ะฮะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะ บอกเสียงของตัวเองได้ไหมสมมติว่าเกิดผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันทำงานไม่ดีเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะปลดออกไหมหรือมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรบ้าง
ก็ ก็คงจะ ถ้ากำนันทำไม่ดีก็คงจะเป็นกระบอกเสียงฝากผู้ใหญ่บ้าน นะฝากผู้ใหญ่บ้านเข้าสู่เวทีการเสวนาในระดับของผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบหมู่บ้าน
อืม
กำนันมีพฤติกรรมอย่างนั้นนะ กำนันมีพฤติกรรมอย่างนี้นะผู้ใหญ่บ้านต้องคุยกันนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นวิธีการเลือกตั้งแบบปกติเนี่ยเวลาที่เกิดการแข่งขันกันขึ้นหรือเวลาที่คนเนี่ยอาจจะมีการแบ่งฝ่ายอย่างเช่นเฮ้ยผมชอบพรรคนี้นะเออคุณ เอ ชอบพรรคนี้คุณ บี ชอบพรรคนี้ไอ้ ไอ้พวกเรื่องแบบนั้นเนี่ยมันมันจะสร้างปัญหา ไหนมันจะสร้างปัญหาอะไรบ้างให้กับสังคมฮะ
ก็คิดว่า หลายๆเรื่องเนาะเนาะปัญหาที่เขาบ่เข้าใจกันแล้วก็ ก็จะทำงาน จะมีปัญหาและอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
เขาจะเนี้ยจะทำสิ่งใดก็คงจะประสบผลสำเร็จนะครับเนาะ
อือฮึ
เหมือนกับกฎระเบียบของตำบลนะถ้าเขาจะทำขึ้นมาก็ต้องรวม ทั้งชมรมตีออกไป จัดวงเสวนาทุกหมู่บ้านนะครับทุกเรื่อง ถ้าหมู่ใดครับ แต่ละหมู่มีปัญหาที่บ่สามารถแก้ไขได้ เขาก็จะ ร่วมกันลงไปช่วยกันแก้ไขปัญหาในหมู่นั้นให้มันเสร็จนะครับถ้าหากว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นจัดการด้วยตัวเองได้ก็จัดการไปนะครับแต่ถ้าหากว่าจัดการไม่ได้เขาก็จะ ร่วม ร่วมกันไป ช่วย ขายปัญหานั้นให้มันแก้ปัญหานั้นให้มันหมดไป ครับก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดทุกท่านนะครับเนาะ ก็ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีโครงการนะครับ ต่อเนื่องนะครับจากปีที่แล้วนะครับโครงการ หมู่บ้านละสามคนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งถึงหมู่สิบนะครับที่เราได้ร่วมกันในปีที่แล้วก็เป็นโครงการ ปุ๋ยสังตัดนะครับคือเนี่ยจะได้ที่เขาจะเอาปุ๋ย มาใส่ให้กับข้าวโพดที่ให้มันถูก ถูกสูตรนะครับ ก็ ทุกปีนะครับที่ผ่านที่ผ่านมาก็
เมื่อผู้นำชุมชนในตำบลแห่งนี้นะครับมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการที่จะพัฒนาชุมชนและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านให้ดีขึ้นดังนั้นวิธีการเลือกกำนันนั้นจะต้องเลือกจากคนที่พร้อมจะเสียสละเวลาเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริงโดยไม่ระบุเจาะจงว่าเป็นใครนะครับแต่ผู้ใหญ่บ้านในแต่ละหมู่นั้นจะประเมินตนเองนะครับว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้หรือยัง ที่ต่างสมมตินะสมมติว่ามีการเลือกกำนันครั้งใหม่เนี่ยใช้เกณฑ์อะไรครับเป็นเอ่อเป็นเป็นตัวเลือกว่าคนนี้เนี่ยมีความเหมาะสมที่จะเป็นกำนัน
ต้องต้องมาคุยกันก่อนครับหลังจากที่ว่า
ครับ
หมด
เปิ่นปลดออกนะปลดยังตั้งกำนันนี่
ครับ
ออก นะสิบคนเดิมมาอู้กันมาคุยกัน
ครับ มาคุยกันครับ แล้วแต่ว่าก็ต้องมีคนเสนอมาเหมือนเดิมว่าผมผมผมอยากจะเป็น
ก็
ครับ
แล้วเราใช้เกณฑ์อะไรตัดสินต่อว่าคนนี้เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นฮะเพื่อเราดูจากอะไร
ก็คิดว่า
ความพร้อม
คิดว่า
ที่
ความความพร้อมของ
ความพร้อมที่เสียสละได้
ที่จะ คนที่จะขึ้นมาก็คงจะต้องมีความพร้อมแล้วก็มีความเสียสละให้กับ
ครับ
องค์กร
ชุมชน
นะครับชุมชนเฮาในองค์กรเฮายังชมรมเนี่ย
อืม
ทุกคนทุกวันนี้เฮาอยู่รวมกันแล้วเฮาจะต้องรู้แล้วว่าผู้ใหญ่คนใด ที่สามารถที่จะก้าว ไปจุดนั้นได้เพราะว่า
มันต้องมีได้
ทุกคนเพราะว่าเขาทำงานร่วมกันเขาจะฮู้กันนะครับโดยดีเลยนะครับเป็น
อืมครับ คือครับ
มันจะเป็นจิตวิญญาณของชมรมเขาเลยครับ
ตอนที่กำนันมูลตอนที่เรียกกำนันมูลนะครับมีอีกมีอีกกี่คนฮะที่อยากจะเป็นกำนันด้วยหรือว่าตอนนั้นนี่ไม่มีเลย
ก็ก็คง ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
ที่แรกก็
อืม
เหลือกำนันกับกับผมนะครับตอนตอนนั้นตอนที่จะเลือกแล้วก็
ครับ ครับ
ผู้ ผู้ใหญ่นวลศรีนวลหอนทะก็ถามผม ก็เหลือก็เหลือผมกับกำนันเท่านั้นแหละที่จะลงกำนัน
ครับ
ระหว่างสองคนใครจะลงใครจะเป็น
เหลือแค่สองคนนี้เอง
ครับ
แล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงเสียสละยอมให้กำนันมูลไปล่ะครับ
ตอนนั้นผมเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่
ครับ
ผมก็บอกในที่ประชุมบอกทั้งกำนัน ผมว่าผมขอทำในหมู่บ้านผมให้ดีซะก่อน
ทางที่แต่เกิดว่ากำนันมูลเป็นแล้วดีเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้เป็นอีกเลยก็ได้เพราะวาระคือครบหกสิบ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เราก็เสียสละ
ก็ไม่เป็นไรครับถ้าทำดี
เหมือนกับ เหมือนกับมีสปิริต
ครับ
เอ่อถ้าถ้าทำดี ในในชุมชนในตำบลคนทั้งตำบลได้รับประโยชน์ เราก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ
อืม แสดงว่ามองเห็นถึงประโยชน์ส่วนรวม
ครับ
มาก่อนแต่ไม่ใช่ว่าความอยากเป็นของตัวเองใหญ่ที่สุดถูกไหม
ครับ ไม่ไม่ครับไม่
อืม เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมีมีการเสวนาแบบนี้เลือกกำนันแบบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะถูกหรือเปล่าก็เลยต้องถามว่ามันจะสามารถช่วยในเรื่องของการคอร์รัปชันได้บ้างไหมฮะ
ก็คิดว่าการคอร์รัปชันก็คงจะยากนะครับที่เขาจะยัง กองทุนสวัสดิการชุมชนนะครับที่เขา
อืม ครับ
จัดทำโดย กระบวนการของเขาเองนะครับแล้วก็จัดตั้งขึ้น
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นแห่งแรกนะครับเนาะที่ของตำบลมะปินแล้วก็ตำบลคือเวียงนะครับตำบลใกล้เคียงที่เขาทำร่วมกันมา แล้วก็เงิน บริหารเป็นเงินเป็นล้านๆนะครับเนาะแต่เขาก็
ครับอืม
บาเคยมีที่ว่าเขาจะทุจริตหรือว่าเงินจะสูญหายนะครับก็เลย
อืม
ทำให้ชาวบ้านไว้ใจครับ
การคอร์รัปชันนะครับ
ครับ
ถ้า เราทำลักษณะอย่างนี้ทุกชุมชนนะครับ ถ้าถ้าเป็นตัวกำนันก็คงไม่ไม่กล้านะครับเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านอีกตั้งเก้าคนเก้าหมู่บ้าน ถ้ากำนันทำอย่างนั้น ก็ทั้งเก้าคนก็สามารถออกได้
อืม
ทำไมถึงออกได้เพราะว่ากำนัน เราทำกันเราให้กันเป็นด้วยให้ด้วยเกียรตินะครับให้ด้วยความศักยภาพของกำนันเองที่พอจะเป็นไปได้
อืม
ถ้ากำนันทำไม่ดีทำถ้ากำนันทำอย่างนั้นเราก็สามารถปลดออกได้โดยเก้าคนผู้ใหญ่บ้านเก้าคนปลดออกได้ ทำไมถึงปลดออกได้เพราะว่ากำนัน ไม่ได้เอาเงินมาซื้อพวกเรา เราให้กำนันด้วยความเต็มใจเราให้กำนันด้วยความศรัทธา
ครับ
นะครับ
ไม่ได้มีการซื้อตำแหน่งกันการเกิดขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ยกเป็นตัวอย่างครับยกเป็นรูปธรรมว่าที่ต่างว่าตำบลนี้เนี่ยต้องการที่จะสร้างถนนสายใหม่วิธีการนี่คือทำยังไงเวลาลงไปเสวนากับชาวบ้านเนี่ยคือทำยังไงถ้าจะสร้างถนนสายใหม่
ก็คิดว่าทุกทุกฝ่ายนะครับทุกฝ่ายต้องหันหน้าเข้าหากันครับไม่ว่าจะเป็นปกครองหรือว่า
ครับ ครับ
ท้องที่หรือท้องถิ่นนะครับถ้าหากว่า
ครับ
เขาจะตัดถนนสายใหม่มันจะต้องมีอุปสรรคและก็ปัญหาในเรื่องของเจ้าบ้านนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเขามีเวทีเสวนากันแล้วนะครับ เขาก็จะต้อง ปรึกษาหารือกันนะครับ
อืม
ว่า ถนนสายใหม่ที่เขาจะตัดไปนั้นผ่าน ที่ดินของไผ่พ่อง
อืม
นะครับแล้วเขาจะต้องมา รวมกันนะครับจะ มีเวที อู้จากันนะครับแล้วก็ จะทำให้ปัญหาที่มันจะยากจะ ยากให้ได้ง่ายขึ้นครับ
แล้วจากระยะเวลาสองปีที่กำนันบริหารมาเนี่ยมีผลงานชิ้นโบแดงบ้างไหม
ก็ คิดว่าผลงานเส้นโบแดงก็คงจะเป็นในเรื่องของกฎระเบียบของตำบลในเรื่องของยาเสพติดนะครับแล้วก็การ ฟื้นฟูแล้วก็อนุรักษ์ป่าต้นน้ำนะครับที่ที่เขาได้ร่วม ทำกัน แล้วก็ งดเหล้า นะครับแล้วก็เรื่องของ
พวกเราในงานศพ
ให้การสนับสนุนเยาวชน โดยเฉพาะกลุ่มข้าวหนึกงานะครับ
ครับ
ที่ทำทำมาได้ก็ให้การสนับสนุน ในภาพรวมของชมรมกำนันอยู่บ้านโดยกำนันเป็นแกนนำ
ครับ
ที่ ให้การสนับสนุนเด็กเยาวชนของตำบลบ้านปิน
สนับสนุนยังไงบ้างครับ
สนับสนุนในเรื่องของการทำกิจกรรมบ้าง นะครับแล้วก็ บางครั้งเราได้งบประมาณมาจากพอช เราก็เจียดเจียดให้เด็กเขาทำมาทำกิจกรรม
อืม
ในการ ทำละครสั้นหรืออะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
เราให้เราให้การสนับสนุน นะครับแล้วก็ ทุกหมู่บ้านเราก็ช่วยกันผู้ใหญ่บ้าน แนะนำให้เด็กมาสมัครเป็นสมาชิกของ เด็กเยาวชนกลุ่มเข้านึกงานะครับนี่ก็ ถือว่าเป็นชิ้นโบแดงที่ยกให้กำนันไปเลย
การเลือกกำนันของตำบลแห่งนี้อาจจะฟังดูเป็นการคัดเลือกกันเองแบบง่ายๆ แต่จะเป็นเรื่องที่ยากทันทีนะครับ หากไม่สามารถทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ถึงวิธีการคัดเลือกกำนันโดยการแต่งตั้ง เพราะในความคิดคนเราส่วนใหญ่ ไม่ว่าใครก็ต้องการเห็นคนในพื้นที่ตัวเองได้เป็นผู้นำ
ก็โอเคได้โอเค นะครับ นำเข้าประเทศเขาเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าปีมาแล้ว คือหลังเป็นห้องหลังสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ
แล้วจากการที่เรามีเวทีหรือว่ามีพื้นที่สำหรับชาวบ้านให้ได้มาเสวนากันแบบนี้เนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นหรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นขนาดไหนเมื่อเมื่อเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่ยังไม่มีการเสวนากัน
การเสวนาแล้วก็ ผลจากการเราคุยกันตลอดทุกเดือน
ครับ ครับ
ชาวบ้านก็มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดคุยในวงเสวนาด้วยกัน
ครับ ครับ
ตัวนั้นเนี่ยเป็นเป็นการให้ชาวบ้านได้เข้าใจผู้นำได้เข้าใจ ทุกองค์กรในหมู่บ้านนะเพราะว่าเขาได้มีส่วนร่วมและเขาได้รับรู้ด้วย ถ้าเราคุยกันเฉพาะผู้นำชาวบ้านไม่รู้ไม่รับรู้ด้วยสิ่งนั้นแหละ ที่จะ ทำให้ชุมชนเข้าใจยาก
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้าชาวบ้านได้ร่วมทุกเวทีทุกขั้นตอนของการคุยกันในชุมชนเนี่ย ผมว่าทุกชุมชนทุก ตำบลในประเทศไทยเนี่ยคุยกันง่าย
ก็ความจริงถ้าเป็นไปได้ก็เฮาก็อยากจะกล้าเลือกอีเนาะในส่วนของเจ้าบ้านคนหนึ่ง แต่ว่าในพอพอในมุมกว้างๆก็คือ มันบ่ได้สร้างความแตกแยกให้กับเจ้าบ้านนะเจ้าบ่ต้องว่าบ้านเหนือบ้านใต้อย่างงี้นะ เออเพราะเฮาบ่ฮู้ในส่วนเฮาเฮาคืออำนาจของผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วก็เจ้า แล้วก็คือเพิ่นจะไปเลือกกันเอง เฮาเฮาบ่พอใจในส่วนหนึ่งคนหนึ่งแต่แหมหลายๆคนเพิ่นพอใจโลยนะเฮาเรื่องประชาธิปไตยเฮาก็คัดค้านหยังบ่ได้เนาะ
อยากอยากให้อยู่นะครับอยากจะได้เป็นหมู่บ้านผมเป็น เป็นกำนันเนาะ แต่พอดีมันก็อู้ง่ายเพิ่นเพิ่นหลวงมันก็บ่พร้อมด้วยนะครับมันอยากมันหลง
แกชี้แจงกับชาวบ้านยังไงฮะแกบอกกับชาวบ้าน
ครับแกบอกว่า ชี้แจงบอกกูเหมือนกันนะเพิ่นว่าบ่อยากจะแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับเพิ่นว่ายอมรับกันในในวงของเพิ่นผู้หลวงสี่คนเพิ่นอู้กันไว้แล้ว เพิ่นบอกบ่ให้ไปลงแข่งว่าเพิ่นเพิ่นประชุมนอกรอบก่อนที่เลือกตั้งนะครับ เพิ่นบอกว่าบ่อยากจะให้ผู้หลวงนี่แตกแยกกัน
ตามแนวความคิดผมเนาะ กะ ภายในหมู่บ้านสิบหมู่บ้านหมู่บ้านเฮานี่กะ พื้นที่มันอาจจะจ้อม เพราะว่าจะห่านกันหมดนะครับ ว่าเออไผ่ดีไผ่บ่ดีอย่างเออปหลวงเขาก็จะฮู้ละปหลวงแต่ละหมู่บ้านนี่สิบหมู่บ้านนี่ก็ มาก็จะฮู้จักหมดนะครับ ว่าเออปหลวง คนนั่นดีบ่ดีเออมีความสามารถนี่จะได้ เขาฮู้ว่าคนไหนคนคนเก่งบ่เก่งเขาก็ต้องฮู้อยู่แล้วครับ อ่ามันก็เลย ผมว่าน่าจะ มันมีหยัง ก็น่าจะสนับสนุนอยู่ครับ เพราะว่า ชาวบ้านก็ฮู้ฮู้กันหมดแล้วว่าเออ คนหลวงคนไหน มีความสามารถพองเลยครับ
การตั้งวงเสวนาระหว่างกำนันกับผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่ในตำบลปินนั้นนะครับ การจัดตั้งวงเสวนาแบบนี้ไม่ได้มีขึ้นเฉพาะเพื่อการเลือกกำนันเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการทำงานในรูปแบบต่างๆครับ เช่นเมื่อกรณีเกิดปัญหาขึ้นในชุมชน พวกเขาก็จะตั้งวงเสวนาแบบนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะแก้ไขและก็หาทางออกร่วมกันครับ ซึ่งวันนี้นะครับชาวบ้านก็จะเข้ามาตามหนังสือเชิญฉบับนี้ เพื่อที่จะเข้ามาเลือกคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนครับ ครับปกติเข้ามากันบ่อยไหมครับพี่ ครับซึ่งผมคิดว่าการเสวนานี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกลไกสำคัญของชุมชนนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมการเสวนาที่เลือกคณะกรรมการน่าจะเป็นเกี่ยวกับเงินทุน
กองทุนสวัสดิการ
กองทุนสวัสดิการ ซึ่งซึ่งที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้มีการเสวนาเฉพาะแค่การเลือกกำนันเท่านั้นแต่ยังมีไปถึง
ครับ
การทำงานในรูปแบบอื่นๆด้วย เช่นเวลาที่ที่ที่ในชุมชนเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็จะมีการเสวนากัน แล้วถ้าเกิดว่าผมจะถามอย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดว่าอย่างชุมชนอื่นดูทางโทรทัศน์หรือว่าดูทางรายการเราเนี่ยเขามีความคิดที่อยากจะทำบ้างเนี่ยเขาควรจะเริ่มต้นจากอะไรฮะ
ก็คิดว่าทุกทุกชุมชนนะครับถ้าหากว่าจะนำสูตรนี้ไปใจ
ดังนั้นเป็น
ก็คงจะ ทำใจแล้วก็แปลงใจหากันเนาะในการที่จะเสวนา อู้กันว่าเขาจะเอาแบบนี้ได้นะครับถ้าหากว่าทุกชุมชนนะครับใน
ครับ
ประเทศไทยเขาทำ เหมือนกับบ้านปีนมดเนี่ยคงคงจะ ง่ายต่อการปกครองแล้วก็ ให้เจ้าบ้านเข้าใจได้ดีนะครับ
อืม
ที่จะ เขามีแบ่ง พรรคแบ่งพวกกันนะครับ ก็ถ้าหากว่าเขาหันคนใดนะครับตี พอที่จะ ก้าวเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันได้เขาก็ยกขึ้นกันเป็นนี่มันจะสบายใจกว่าที่เขาไป ไปเรียกแล้วก็นั่งพอหน้ากันบ่ใครติดนะครับ
อืม ในแต่ละชุมชนนะครับก็อาจที่จะพบกับปัญหาที่แตกต่างกันไป แต่วันนี้นะครับสิ่งที่ตำบลปิ่นได้ทำนั้นมาทำให้เราได้เห็นหรือเปล่านะครับว่าปัญหาไม่ว่าจะเล็กหรือว่าจะใหญ่นั้นนะครับสามารถถูกแก้ได้ หากคนในสังคมหันหน้าเข้ามาคุยกัน แล้วก็มีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ ติดตามชมรายการมองมุมใหม่ได้สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ
การมาทำงานในจุดนี้บ่ได้ว่าเป็น เงินเดือนอย่างตีสูงสูงมากนักนะครับเนาะมันเป็นการตอบแทนแล้วก็ถ้าเราเสียเงินไปก็เหมือนกับเราไปซื้อซื้อทำงานหันนะครับซื้อไปทำงานก็มัน คิดว่ามันคุ้มก็ก็คงบ่คุ้มนะครับเนาะการกับที่เราซื้อไปทำงานนะครับ ก็อยากจะพักหลายๆชุมชนนะครับเนาะหลายๆหมู่บ้านหลายตำบลที่ มี อยากจะให้มีแนวคิดตัวนี้นะครับ ขยายไปให้มันนักแล้วก็ร่วมกันทำที่ให้มันเกิดผลจะ ได้ หลายๆตำบลนะครับ